ก็วันนี้อะตอมก็เลยจะมาตามใจคนดู1วัน
จะให้อะตอมแต่งตัวธรรมดา หรือ 2 จะให้อะตอมแต่งตัวเป็น Spiderman
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกใส่ไอติมซึ่งคิดว่าไม่น่าจะกินได้นะขอร้องว่าอย่าได้ทำคอนเทนต์แบบนี้อีกขอร้องอายมากเลย สวัสดีค่ะเซย์อะตอมค่ะ ทุกคนวันนี้ก็คือแบบร่าเริง energy 9,858,000 บอกเลยว่าตอมมาแบบไม่ธรรมดาแบบไม่ธรรมดาที่สุดอะตอมก็เลยจะมาตามใจคนดู1วัน ทุกคนอ่ะพูดถึง Spiderman กันหมดเลยแล้วหนูก็แบบโอ๊ยอะไรอะอย่า spoil เราคือหนูก็ไปดูมาแล้วเสร็จเขาแบบโอ๊ยชอบมากชอบแบบชอบมาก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 เขาหล่อมากทุกคน โจทย์ข้อแรกนะคะทุกคนง่ายมากแค่ให้เลือกระหว่างอะตอมแต่งตัวธรรมดาหรืออะตอมแต่งตัวเป็น Spiderman แล้วเราก็จะไปเที่ยวกันค่ะทุกคนแล้วเดี๋ยวหนูก็จะอัพ story ไปเรื่อยๆแอบโทรศัพท์ไปตรงนี้ เดี๋ยวหนูจะมาเปิดโพลกันเลยนะคะขอเลือกฟิลเตอร์2 นาทีไม่เอา2 วิก็พอเฮ้ยเดี๋ยวมันเป็น Spiderman แบลเกินไม่ได้ป่ะมันต้องเป็นแบบสีที่มันดูแมนๆนิดนึงอ่ะแป๊บนึงนะคะ หนูหาไม่เจอเอาวันนี้ไปก่อนแล้วกันนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน เรามาเริ่มข้อแรกกันเลยนะคะ 1 ก็คือจะให้อะตอมแต่งตัวธรรมดา หรือ 2 จะให้อะตอมแต่งตัวเป็น Spiderman
นี่ไปเลยหนึ่งโหวต Spiderman นะคะอย่าลืมนะคะอย่าโหวตธรรมดานะทุกคนคะก็คือหนูอัพไปแล้วนะคะเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าสรุปเขาเลือกอะไรเดี๋ยวขอไปหาน้ำหาท่ากินก่อนตอนนี้ทุกคนอากาศร้อนมาก เห็นปะ เราบอกแล้วทุกคนใครจะเลือกชุดธรรมดาแต่ก็มีคนเลือกนะยังไงนะคะทุกคนดูมติเป็นเอกฉันท์มากตอนแรกแอบเปิดมาดูครั้งแรกคือแบบ Spiderman 88% แบบตอนนี้เหลือ 76 นะคะก็ยังเป็นไอว่าอยู่ไอว่าแบบแม่ได้เลยเดี๋ยวจะไปแต่งตัวเป็น Spiderman ตอนนี้เลย ทุกคนตอนนี้เราก็เปลี่ยนชุดเป็น Spiderman แล้วนะคะแฟบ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  คือสุดเท่สุด cool รบกวน insert เมื่อกี้ที่ใส่หน้ากากเข้าไปด้วยนะคะทุกคนแต่ว่าพอใส่หน้ากากแล้วรู้สึกเหมือนหายใจไม่ออกกำลังจะตายเพราะมันร้อนมากจริงๆเดี๋ยวเราก็จะใส่ชุดไปแต่ว่ายกเว้นหน้ากากไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะมาทำโพลกันต่อ เปิดไม่ได้ <laughs> เอ้ยได้แล้ว โทรศัพท์เข้าโทรศัพท์เข้า ทุกคนเดี๋ยวหนูจะทำโพลต่อไปนะคะจะเดินทางไปยังไงดีระหว่างโหนใยไปกับขึ้น BTS ไปนะคะตอนนี้เปลี่ยนชุดเป็น Spiderman แล้วนะคะ station ต่อไปให้เลือกระหว่าง โหน กับขึ้น BTS ทุกคนเราอัพไปแล้วนะทุกคนตอนนี้ทุกคนกำลังมองเราเขินอะ เมื่อกี้มีคนต่างชาติเดินผ่านมาบอกว่า you look so lovely spider girl อะตอมจะ say thank you โอเคโอเคเดี๋ยวรอโพลแป๊บหนึ่งนะคะ ก็มาดิครับทุกคนก็มาเลยก็มาเลยก็คือสรุปได้อะไรโหนใยถามจริงโหน1 2 3ฮึบ มียายยังใส่ยายยัง นี่โหนใยอยู่นะเดี๋ยวรอดูนะคะว่าเราจะโหนใยไปยังไงรอดูนะไปเลย โหนใย โหนใยหรือห่วงใย <laughs> อันนี้ห่วงใยนะ ขอร้อง ขอร้องว่าอย่าได้ทำคอนเทนต์แบบนี้อีกขอร้องอายมากเลย <laughs> ยืนร้องไห้แล้วเดี๋ยวจะหัวไม่ถึงสยามเลย ทุกคนถึงสยามแล้วครับหลังจากที่เราโหนมาอย่างเหน็ดเหนื่อยชูชูชูตอนนี้เราถึงสยามแล้วเราทำอะไรกันดีนะคะเดี๋ยวจะเปิดโพลเหมือนเดิมระหว่างเล่น hoverboard ที่อยู่ตรงนี้เลยหน้าสยามพารากอนนะคะหรือว่าเราจะไปทำบุญที่วัดเดี๋ยวเปิดโพลแป๊บหนึ่งทุกคนถึงสยามแล้วเราทำอะไรกันดีระหว่างเล่น hoverboard นะคะที่อยู่หน้าสยามพารากอนเลยที่มันเป็นน้องรถสองล้อหรือว่าเราจะไปทำบุญที่วัดกันดี ได้มาแล้วทุกคนก็คือคนโหวตเล่น hoverboard กันเยอะมากกำลังสงสัยว่าที่โหวตกันให้เยอะขนาดนี้เพราะว่าสิ่งนี้มันอยู่หน้าพารากอนหรือเปล่านะประมาณว่าจุดศูนย์รวมผู้คนไปวัดเดี๋ยวแบบจะไม่มีใครเห็น Spiderman หรอเลยต้องโหวตอันนี้สงสัยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะไปเล่นนะคะซึ่งความลับก็คือเล่นไม่เป็นฮ่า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 เล่นไม่เป็นแต่ไม่เป็นไรนะคะก็เดี๋ยวจะไปเล่นไปเลย จะไม่หัวทิ่มใช่ไหม พี่เขาบอกว่าเราต้องใส่ safety นะคะ
วิธีการไปข้างหน้าก็คือโน้มตัวไปข้างหน้าโน้มไปข้างหลังแค่นั้นเอง
ตายแน่ตายแน่
โอเค
แล้วรองเท้าก็หลวมด้วยตายแน่
เอาเท้าพี่เป็นหลักอะไม่ต้องเอารองเท้า โอเค relax ทำตัวสบายให้ผมหน่อยคืออยู่นิ่งๆให้ได้ก็พอหน้าเราโน้มน้ำหนักไปข้างหน้าครับค่อยๆไม่ต้องรีบครับมันยังไม่ชิน
ได้ เป็นไง ว้าย
ขยับมาเลยเก่งมากครับ ถ้ายิ่งถ่ายน้ำหนักเยอะก็จะยิ่งไปไวนะ เบรกบ่อยๆ
แล้วเลี้ยวยังไงอะคะ
พี่จะเลี้ยวพี่ก็แค่เอาหัวเข่ากดไปตรงนี้
อ๋อ
ลองหมุนให้ผมดูรอบนึงโอเคเก่งมากครับขอรอบหนึ่งนะจบหลักสูตรครับลาเดิน
เรา
เดินได้เล่นได้เลย
เอ้ยเราซื้อไปไว้ที่บ้านแล้วเปล่า เมื่อยเท้าจังแบบว่าเก่งมากเลยกลัวตีลังกาเดี๋ยวได้ตีลังกาโชว์หน้าพารากอนไม่ตลกนะ
ไปเล่นในสนามใหญ่ไหม
ไปได้เลยเหรอคะ
ไปได้เลยเก่งมาก
พี่ไปก่อนไหมคะ เหมือนขับมาโชว์ตัว ซื้อไหมคะ 24,900 อยากมีที่บ้านต้องเสียเงิน 24,900 หรือเปล่า คนดูโหวตไม่ได้นะอันเนี้ยแต่อยากได้มากเลยอ่ะดีอ่ะทุกคนมันแบบสนุกมากเลยอ่ะทุกคนดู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 
หมดเวลาแล้วแน่เลย ไหนๆเราก็แต่งตัวมาขนาดนี้แล้วใช่ป่ะแล้วเมื่อกี้คือเราเล่นเสร็จแล้วเราก็เลยกะว่าจะทำโพลว่าวันนี้เราจะลงรูปชุด Spiderman ใช่ป่ะทุกคนอยากให้หนูลงรูปแบบเฮ้ยดูแบบเฮ้ยน่ารักน่ารักแบบเก๊กๆหรือว่าเอาแบบรั่วๆบ้าๆดีทุกคนคะเล่นเสร็จแล้วโพลต่อไปวันเป็นวันนี้เราจะลงรูปชุด Spiderman ชุดนี้อยากให้ลงแบบว่าเก๊กๆแบบเท่ๆน่ารักน่ารักหรือว่าเอาแบบรั่วๆฮาๆบ้าๆสไตล์เราดีการที่เรามาเลือกทำคลิปตามใจคนดูในวันที่ต้องใส่ชุดที่มีถุงมือแบบนี้ผิดหลักมากเลยเพราะว่าเราพิมพ์อะไรเองไม่ได้เลยทุกคนถ้าเกิดไม่ได้มีใครมาด้วยคือหนูทำไงเนี่ยแบบจิ้มอะไรก็ไม่ได้กินอะไรก็ไม่ได้จับอะไรก็ไม่ได้จับทิชชู่ยังร่วงเลยอะ สวัสดีทิชชู่ ตลกอะ มาแล้วทุกคนว่องไวรวดเร็วมากรู้ใจเราที่สุดแน่นอนว่าเราก็ต้องรั่วๆฮ่าๆดิค่ะแบบน่ารักน่ารักเท่ๆคืออะไรไม่รู้จักเลย เฮ้ยมันก็สุดยอดอยู่นะเอ้ยชอบเลยเฮ้ยอันนี้ดีมากอันนี้ดีมากอันนี้ดีมาก ปังปะล่าเรา ให้ผ่านนะคะให้ผ่าน อ๋อ เรายังไม่ได้เข้าสู่ช่วงอะตอมsayหิวเลยทุกคนทุกคลิปของเราต้องมีเรื่องของกินดิเวลาใส่ชุดเนี้ยทุกคนมันเหมือนมันต้องแบบเหมือนตัวมันเกร็งตลอดเวลาชุดมันแนบก็เลยลืมไปแล้วว่าหิวแต่จริงๆคือหิวหิวตั้งแต่เมื่อก่อนที่จะขึ้น BTS มาแล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะตั้งโพลนะคะว่าเราจะไปกินข้าวอ๋อแล้วก็ช่วงนี้มีราเมงที่เขาเอาไอติมไปใส่ในราเมงกำลังเป็นกระแสมากถ้างั้นเราจะทำเป็นราเมงกับก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะคะให้เลือกราเมงได้ไหมอยากกินราเมงอ่ะหลังจากที่ถ่ายรูปเสร็จแล้วเรากำลังจะไปกินข้าวนะคะช่วงนี้ราเมงที่ผสมกับไอติมกำลังเป็นกระแสแต่เราจะให้เลือกว่าจะกินเป็นราเมงผสมกับไอติมหรือว่าก๋วยเตี๋ยวน้ำตกผสมกับไอติมดีทุกคนสุดยอดไปเลยเรา เสียงดังมากเลยทุกคนคะหนูโพสไปแล้วนะคะเดี๋ยวระหว่างรอผลเราจะไปเดินเลงร้านของกินรอ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในร้านก๋วยเตี๋ยวน้ำตกกันแล้วซึ่งแน่นอนว่าโพลของเราออกมาเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกทุกคนดู5 5 5 5 5ดูฟังเสียงหนูหัวเราะหัวเราะแบบสิริ5 5 5 5 5 5คือหนูอยากกินราเมงใส่ไอติมอ่ะแต่ไม่เป็นไรวันนี้เป็นวันตามใจทุกคนนะคะหนูก็เลยจะกินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกใส่ไอติมซึ่งคิดว่าไม่น่าจะกินได้นะคะลองดูมันอาจจะเป็นการเปิดโลกแล้วก็เฮ้ยนี่มันอะไรที่มันอร่อยอันใหม่หิวมากตอนนี้คือหิวจนแบบ น้องมาแล้วน้ำตก กับไอติม พร้อมยัง ไม่พร้อมลองเลยนะ1 2 3ขอให้น้องกินได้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 ไปแล้วไปแล้ว แบบจริงคนเลยเขากินกันแบบนี้ใช่ไหมใช่เหรอเนาะคนเลยยา เฮ้ย มันไม่ได้ดูแย่ขนาดนั้นนะตอนแรกนึกว่ามันจะแย่กว่านี้เขากินกันแล้วเขาท้องเสียกันหรือเปล่าถามก่อนฟรุชฟรุช มา ขอชิมหน่อยมันกินได้เหรอมันกินได้เหรอแบบน้องหน้าตาเหมือนคาโบนาร่าที่ผสมกับซีอิ๊วกลิ่นก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่รสชาติ
เฮ้ย เฮ้ย มันกินได้เลยอ่ะแบบกินได้อ่ะเฮ้ยกินได้จริงอ่ะแบบรสชาติดีเลยอ่ะคือเหมือนน้ำตกร้านเนี้ยเขาจะใส่รสชาติแบบเปรี้ยวๆของน้ำส้มนิดนึงแล้วมันเลยแบบไปตัดกับไอ้ครีมมันๆของไอติมพอดีเลยอ่ะเฮ้ยงง เฮ้ยอร่อยเฉยบอกเลยว่าได้จริงได้จริงได้จริงๆตอนแรกคิดว่าวันนี้จะกินไม่ได้แล้วรู้ป่ะอันนี้กินได้ทุกคนกินได้ความรู้สึกแบบนี้คืออะไรกันนะ บอกเลยว่าก๋วยเตี๋ยวน้ำตกกับไอติมก็ทำอะไรเราไม่ได้ ตอนแรกก็หิวนะตอนนี้หนูว่าหนูกิน3คำหนูอิ่มแล้ว <laughs> เนื้อ1ชิ้นกับไอติมเป็นก้อน ความรู้สึกหนูบอกว่ามันต้องอร่อยแน่เลย ทำไมมันถึงได้อะมันได้ได้ไงวะงงอะใครเป็นคนโหวตเนี่ยสุดยอดเลยคนโหวตนี่สุดยอดที่สุดจะบอกว่าประทับใจก็ไม่ได้เดี๋ยวมันเวอร์เกินไป แต่ว่ามันกินได้เฉยพอ กำลังจะต้องกลับบ้านกำลังคิดอยู่ว่ากลับบ้านยังไงดีก็คือมันจะมีวิธีแบบพีคๆก็คือขึ้นรถเมล์ไหมอันที่2ก็คือนั่งแท็กซี่ละกันแล้วเดี๋ยวหนูจะทำโพลนะคะเราจะทำโพล
ทุกคนคะตอนนี้กินอิ่มแล้ว
อยากถามว่าวันนี้เราจะกลับบ้านยังไงกันดีระหว่าง1รถเมล์2แท็กซี่ go เชื่อไหมว่าเขาต้องโหวตรถเมล์กันแน่เลยแท็กซี่มันธรรมดาไปหนูว่าดูดิขนาดมีราเมงกับก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกกินกับไอติมเขายังเลือกก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกให้หนูอ่ะทุกคนหนูก็ว่ามันกินไม่ได้ตอนแรกแต่ก็มันกินได้อ่ะอดแกล้งหนูเลยเป็นไงล่ะ <laughs> สะใจ
ถามจริงๆเลยนะอีกแล้วหนูได้แต่พูดว่าถามจริงๆเลยนะทั้งวันเลยรถเมล์ 100% แบบว่าทุกคนรักหนูจังเลยอะทำไมทุกคนรักหนูจังเลยอะก็แบบร้อนมาทั้งวันแล้วเหนื่อยก็เหนื่อยอะโหดขามาก็โหนมาขามาก็ให้โหนใยมาเธอไม่ห่วงใยเราบ้างเลยขากลับเธอก็จะให้เราโหนรถเมล์กลับอีกแล้วอะแต่ก็เข้าใจอะเนอะตามใจกันหนึ่งวันเล่นสนักเลยนะคะวันเนี้ยจะไปขึ้นรถเมล์กลับบ้านรอดูนะรอดูรอดู ระหว่างที่กำลังรอรถเมล์กลับบ้านนะคะอย่างที่ทุกคนโหวตกันว่าวันนี้อะตอมจะนั่งรถเมล์กลับบ้านก็ขอปิดคลิปที่ตรงนี้เลยนะคะขอบคุณชุดสวยๆนะคะ Spiderman จากร้านโฮมคอสเพลย์นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งช่องเซย์อะตอมด้วยนะคะคลิปหน้าจะมาทำอะไรก็เดี๋ยวมาดูกัน Spidey love you พอเราจะขึ้นแล้วมันไม่มาเลยอ่ะคือเมื่อกี้มันมาทั้งสองคันน่ะทำไงดีเป็นที่มาของคำว่าเราเก่งจีบใครเขานะคะก็บอกเขาว่าเรารอเก่งมากเลยนะเรารอรถเมล์เป็นชั่วโมงเรายังทำได้เลย นี่